ดังนั้นการที่มีผู้นำบางพรรค ประกาศไม่เอา พรรคกล้าธรรมบ้าง มารยาทการเมืองเขาไม่ทำกันนะ
อืม
เวลาจะเลือกตั้งทีคุณหล่อ
พี่มาร์คโดนแล้ว
พูดจาหล่อ
พี่มาร์คโดนแล้ว
พูดจาเพราะ แต่ผลงานเคยทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศนะนะ
อ่า เอาเอาแล้ว
ผมว่าการ ที่เราจะตัดสินใจประกาศว่าจะร่วม
อืม
จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคใดพรรคหนึ่งมันไม่ใช่เวลานะ
อืม
คุณต้องให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจเขาจะเลือกพวกคุณหรือเปล่า
นี่อ่ะ
พูดเอาหล่อพูดเอาเพราะแล้วก็ทำไม่ได้
อืม
ผมเนี่ยอยู่ในเวทีการเมืองนะ ศัตรูหมู่มารที่ทำผมและส่วนใหญ่อะจบไม่สวยสักคนสักราย
อืม
ผมไม่ต้องไปทำอะไรอะ
อ๋อ
เวรกรรมมันตามสนองเอง
ฟ้องมั้ง
เดี๋ยวผมผมสวดมนต์ทุกเช้า
อืม
สวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน
อืม
แผ่เมตตาไปหาพวกคุณแล้วนะเราอย่าไปประกาศว่าเราจับมือกับใครไม่กับมือกับใครเราจะไม่รู้ว่าเราได้กี่เสียง
อืม
ประชาชนต้องตัดสินใจ ให้ประชาชนเขาเลือก
ครับ
นะครับ แล้วคุณประกาศตัวตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะโดนเชือดวันไหนเลย
อันนี้เทงละอันนี้เทงละ อ่าทั้งอภิสิทธิ์ทั้งเทงนะครับที่ประกาศตัวไม่เอาพรรคกล้าธรรมไม่ร่วมรัฐบาลกับกล้าธรรมนะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยโดนเยอะหน่อยโดนยาวหน่อยนะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าคุณธรรมนัสบอกว่าไปได้สสมาให้ถึงยี่สิบห้าคนก่อน คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะอดีตหัวหน้าพรรคคุณผมยังร่วมรัฐบาลด้วยมาแล้วนะฮะแล้วคราวที่แล้วคุณบอกว่าไม่ร่วมกับลุงสุดท้ายคุณก็ลาออกนี่นะอันนี้เล่นงานคุณอภิสิทธิ์ส่วนบอกเท้งเนี่ยเขาบอกเลยว่าศัตรูหมู่มารที่เคย จ้องเล่นงานคุณธรรมนัสเนี่ยจบไม่สวยสักคนนะและไม่ต้องทำอะไรครับนะฮะแล้วเท้งก็ไม่รู้ว่าจะโดนเชือดวันไหนนี่คือคุณธรรมนัสนะฮะตอบโต้กลับไปสองคนนี้นะฮะแต่ตอนท้ายเนี่ยเขายังบอกว่าเฮ้ยแต่พรรคประชาชนมันมีจุดยืนนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกไม่เอามีเราไม่มีลุงเขาก็ไม่เอาจริงๆตอนนั้นผมอยู่พรรคพลังประชารัฐผมต้องชื่นชมเขานะแต่เขาไม่ได้กระแดะพูดตอนเลือกตั้งไง สุดท้าย คุณธรรมนัสก็มีทางออกว่าถ้าไม่มีใครเอาเราเลยเนี่ยนะเขาก็ไปปรึกษากับนายกเขาบอกเอ๊ะท่านนายก พรรคนู้นก็ประกาศไม่เอาท่านนายกพรรคนี้ก็ประกาศไม่เอาผมแล้วเรายังไงนายกก็บอกว่าเขาไม่เอาเราเราก็อยู่ร่วมกันสุดท้ายพี่หนู กับนนัทนะฮะก็จะร่วมหัวจมท้ายกันต่อไปนะครับ